สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Ford Ranger Next Gen นะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาเพิ่มกล้องรอบคันนะครับผม ก็คันนี้นะครับเดิมๆเนี่ยก็จะมีแค่กล้องมองหลังนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเพิ่มกล้องรอบคันนะครับผมก็ทางร้านก็จะมีชุดอุปกรณ์นะครับ ตรงรุ่นนะครับสำหรับรถที่ไม่มีกล้องรอบคันก็สามารถเพิ่มได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนการใช้งานเลยนะครับ ก็สามารถ ถ้าเราจะให้กล้องขึ้นเนี่ยเราก็ตีไฟเลี้ยว กล้องก็จะขึ้นมา อันนี้คือหน้าตา User Interface ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทัชสกรีนที่หน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวเราลองทัชสกรีนที่หน้าจอนะครับอันนี้จะเป็นมุมมองด้านหน้า แบบนี้นะฮะ นี่เป็นมุมมองด้านหลังนะครับ แล้วก็เส้นเนี่ยเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับนี่ โอเค นี่นะฮะมุมมองแต่ละมุมมองนะครับนี่ ทางด้านซ้ายทางด้านขวานะครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยเราก็จะเห็นซุ้มล้อของรถเรานะครับ แบบนี้นะครับ การจำลองแบบ สาม ดี นะครับ มุมมองด้านหน้า มุมมองด้านหลังนะฮะ หรือว่าจะทั้งสองข้างนะครับ ก็ออกมาแบบ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เราก็สามารถปรับเป็นมุมมอง สาม ดี ได้นะครับผม มุมมอง สาม ดี นี่ ทัชสกรีนได้นะครับผมนี่ ดูรอบรถแบบนี้นะฮะ ภาพคมชัดมากนะครับผม นี่นะฮะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอย มุมมองก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ ก็สำหรับรถที่ไม่มีกล้องรอบคันเดิมมาจากโรงงานนะครับ ก็สามารถมาติดเพิ่มได้นะครับผมก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ